สำหรับคนที่เอาสคริปต์ไม่เป็นนะครับผมให้เข้ามาที่เว็บ xZPUHigh นะครับอันดับแรกนะครับ แล้วก็หาคลิปที่เราต้องการจะเอาสคริปต์นะครับผมแค่นี้นะแล้วก็ทำการกดคลิกเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราทำการทำตาม step นะครับผมวิธีการง่ายๆเลยนะครับกด Free Access with ADS ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกด skip ตรงนี้นะครับหรือถ้ามันจะให้โหลดแอปก็โหลดไปนะครับผมแล้วก็ทำตามขั้นตอนของมันเนาะนะครับผมหรือว่าจะกดปัดนะครับ see other ก็ได้นะครับเพื่อจะดูอื่นมาว่าจะได้แบบ skip แบบนี้ก็แค่กด skip ไปนะครับ จากนั้นนะครับผมกด detail นะครับแล้วก็กดsite นะครับจากนั้นก็ ทำการดาวน์โหลดมานะครับผมเป็นไฟล์เนาะจากนั้นให้มาที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็กด keep dangerous file นะครับแล้วก็กด keep anyway นะครับผม จากนั้นนะครับให้ทำการกดเข้าไปในไฟล์แล้วก็กด run เลยนะครับ จากนั้นนะครับกด yes นะครับผม
โอเค สวัสดีด้วยนะครับ ผม CPU นะครับ แล้ววันนี้นะครับผม จะแจกสคริปต์แบบ untitled boxing game นะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับเป็นแบบต่อยมวยนะครับผม ซึ่งจริงๆผมจะมาแจกนะครับ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันทำการกันโปรในการบล็อกนะครับผม Roblox Microsoft นะครับ แต่ตอนนี้มันทำการเปิดให้เล่นแล้วนะครับสำหรับ Roblox Microsoft นะตอนแรกผมจะแจกบายพาสด้วยนะครับ แต่ว่า เหมือนมันจะให้เล่นแล้วนะแล้วผมจะมาแจกแบบดีๆเลยนะครับ อันนี้คือเป็นไพเป็นพามเอ็กโซฮับนะครับผมซึ่ง ผมจะมาดูแป๊บนะมาต่อยดีกว่า ผมใช้เป็นลักษณะการต่อยของ Legendary อยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่ามันใช้ยังไงนะ ผมไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นไง การไต่ไปที่มือ ผมเล่นไม่เป็นนะครับ แต่ว่าผมใช้โปรเป็นนะครับผมนี่ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ดุ ชุบ ชุบชุบว่า โอเค ผมมา Infinity Stamina เลยดีกว่านะครับ นี่ เอา Stamina Broken สรุป put up your name โอเค put up your name ใช่ไหม ชุบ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  ผมสลบ ตอนนี้ผมทำการ put up your name นะครับ ก็คือใส่ชื่อตัวเองไปในช่องนี้นะครับผม make sure นะครับ ทำการใส่ชื่อตัวเองไปเสร็จแล้วใช่ไหมผมลองต่อยดูนะว่า put up your name ของผมได้แล้วนะครับ เรียบร้อย Infinity Stamina แล้วนะครับ แค่นี้ก็ Infinity Stamina นะครับผม แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ใช้ได้อย่างเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็สามารถเคาน์เตอร์ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ชิบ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้มันต่อยดุจังวะ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับ มา งั้นผมจะใช้ walk speed เยอะๆเลยนะครับ นี่เอาดิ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  กันได้ก็เอากันได้เอา stamina broken เฉย อ้าวผมต้องเดินหนีผมต้องเดินหนี เพราะผมโดนน็อกนะครับผมเล่นไม่เป็นนะจริงๆผมขอโทษจริงๆแต่ว่า ผมจะดูชื่อคนนี้ปั๊บนะว่ามันชื่ออะไรนะครับที่เล่นกับผมชื่อว่าพออะไรอย่างนะครับ พอเชฟนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจผมว่าจะ auto farm คนนี้ไปเลยนะครับ auto farm ไปเลยเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นยังไงแต่ว่าผมจะลองใช้ auto farm กับเขาดูนะครับ คือยังไงอ่ะ คือคนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ อ๋อคือผมต้องต่อยเองเหรอ นะครับผมไม่ชัวร์แต่ว่าผมตอนนี้ผมกำลังต่อยเองอยู่นะครับอ๋อมันก็แค่หมุนให้เราแบบพยายามแบบ ให้เราแบบไอ้นั่นนะเราก็แค่แบบต่อยเองได้เลยนะครับผม อันนี้ผมขอโทษจริงๆผมไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าผมแค่อยากจะมาแจกเนาะผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ แต่คนที่เล่นอยู่แล้วน่าจะแบบเอาไปใช้ งานในทางที่ดีมากกว่าเดิมได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะสำหรับโปรตัวนี้นะครับแล้วก็เอา key แค่ไม่กี่ step ด้วยนะครับง่ายมากนะ ทุกคนเมื่อกี้ผมขอโทษจริงๆนะเมื่อกี้ผมมืดลั่นผมเผลอออกเกมเลยนะครับผมซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมเผลอออกเกมจริงๆนะ ทุกคนผมอยากรู้ว่าตัวเนี้ยไอเนี้ยมันดีหรือเปล่านะครับเป็นชังเกอร์นะน่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะครับ พอดีผมสุ่มได้ roll เดียวผมเข้าเกมมาสุ่ม roll เดียวออกเลยนะครับไม่ดิ2 roll แล้วกันเพราะว่ามันให้มา10 roll ใช่ไหมตอนเริ่มแรกมาผมก็สุ่มไปเลยนะครับ2 roll ออกเลยนะครับก็คือเป็นชังเกอร์นะ ไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่าแต่ว่า ผมคิดว่าไม่ค่อยดีนะครับถึงจะเป็น Legendary ก็จริงแต่ว่า เห็นนะเนี่ยเขาบอกว่า Hitman กับ Hawk อันนี้สองอันนี้โหดนะครับ แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีฉายาได้วยเหรอเกมนะ มีฉายาด้วยนะครับมาดูกันดีกว่า ไอ้ใช้ฉายาต้องทำยังไงครับ ตรง owner หรือเปล่านะครับเป็น inventory นี่แล้วก็ equip ไปนะครับ นี่นะครับ ก็ ผมไปหาคนต่อยด้วยปั๊บนะก็ ด่ากันอะไรอะโรเซอร์ โรเซอร์ ผมน็อกหนึ่งครั้งเลยนะครับ เยอะมาก ผมไม่เคยเล่นนะ ผมก็เลยแบบค่อนข้างจะแบบยังไงอะ กากนะครับ ไม่ค่อยมีแบบความรู้ว่าจะเล่นยังไงดีเนาะ ก็จริงๆ ตอนนี้ผมกำลังรอต่อยอยู่นะครับผมที่เรา ควรจะต่อยกับใครสักคนหนึ่งนะ เราเจอชื่อเขาแล้วใช่ไหม step ต่อไปนะ พอเจอชื่อเขาแล้วนะครับ ให้เรามาใส่ตรงนี้ก่อนเลยเป็นชื่อของเรานะครับ เป็น ชื่อตัวเองนะ แล้วก็กด แล้วก็ทำการ player เนี่ย แล้วก็เอาใส่ชื่อเข้าไปนะ เป็นบีมกูก็ auto farm ไปเลยครับผม แล้วก็ walk speed เป็น10ไปเลย แล้วก็ ต่อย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 นะครับ ต่อยรัวๆไปเลยนะครับ เหมือนว่ามันออกจากการต่อสู้ของผมนะครับ ก็เลยแบบทำให้ผมแบบไม่สามารถที่จะ เล่นต่อได้นะครับ Look at that ขำควยเลยสัส โอเค Bro I wanna play ไอตัวเดิมเลย เอ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นบีมคนละชื่อวะ ป้า อ่ะกูน็อกเอาบ้างอ่ะ ว้าวว้าวว้าว จริงระยะ distance ผมเยอะไปนะครับ ควรปรับเป็นสัก2อะไรประมาณนี้นะให้มันไกลๆหน่อยให้ไกลๆหมัดเขาอะนะครับ แต่ว่า ในระดับเดียวกันเรายังสามารถต่อยเขาได้อยู่แบบง่ายๆนะครับ ผม get ปะเนี่ยผมก็ต่อย กาดไม่แตกด้วยไอ้เหี้ยในกาดไม่แตกนะกาดไม่แตกง่ายนะครับ แต่ด้วยความที่ผมอยู่ในอันเนี้ยหมัดมาผมมันแรงอะ get ปะนะครับ ไม่ชัวร์นะแต่ว่าเพื่อนผมบอกมาอย่างนี้นะครับว่าแบบไอตัวที่ผมใช้อยู่อะหมัดมันจะแรงนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเผลอกดออกเกมด้วยนะ ผมขอโทษจริงๆนะ แต่ว่า ผมก็รีกลับเข้าใหม่แล้วนะครับ โอ้ผมโดนน็อกอีกแล้วนะครับ คือผมไม่เป็นจริงผมขอโทษจริงนะ แต่ว่า ถ้าใครเล่นเป็นอ่ะ น่าจะเอาไปใช้ในทางที่ดีได้อยู่นะหรือจะเล่นเนียนๆอย่างเช่น มันไม่เนียนหรอกนะ มันไม่เนียนแล้วนะ เพราะว่าแบบ คือเราก็เห็นของฝั่งตรงข้ามใช่ไหมแบบเราก็เล่นอะไรเงี้ยนะครับ ว่าแบบ ไม่ผมใช้ไอเนี้ยเปอร์เซ็นต์ของการน็อกไม่ได้อะที่ผมกด Q เมื่อกี้ ก็ต่อยผมนะมันต่อยผมไม่ค่อยเข้านะเพราะว่า ยังไงอะคือผมอยู่ด้านหลังมันนะแล้วแบบผมก็กดบล็อกเมื่อกี้เห็นถ้าดูแถบการบล็อกอะมันจะไม่ค่อยโดนนะครับ แต่ว่าถ้าต่อยโดนก็จะเป็น ulti มากกว่านะครับ จริงๆนะ GG GG ซะด้วยนะครับคือผมแพ้เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะทุกคนผมขอโทษจริงๆนะแต่ว่า ผมแค่อยากจะ try ทุกคนดูนะว่ามันเล่นได้นะ วันนี้ชื่อ Light Dice ผมขอพับ สคริปต์ก่อนแล้วกันนะพอดีผมจะถ่ายปกคลิปซะหน่อยนะครับ ผมว่าผมจะถ่ายปกคลิปซะหน่อยนะผมก็เลยพับไปก่อนแล้วกันนะ ไม่ทันนะเป็น ยกสองนะครับ เฮ้ยแต่คราวนี้มันหนักมันหนักไว้ไอ้เนี่ย นี่ ultimate มาแล้วไอ้เหี้ยพร้อมแคปเลยช็อตเนี้ย ช็อตไหนวะ โอ้ไม่ทันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมค่อยไปแคปเพิ่มในอันนี้ละกัน ในอันน่ะ ครับเดี๋ยวผมไปเล่นแยกแล้วก็แท็กแล้วก็แท็กเพิ่มแล้วกันนะ เหมือนคนนี้เขาจะน็อกผมได้นะเพราะว่าพอดีเมื่อกี้ผมมัวแต่แคปนะครับไม่ได้ต่อยเลยนะก็เลยแบบ ไม่ได้เล่นเขาเลยนะครับ แล้วจริงๆวิธีการแก้ในการที่แบบเราเจอโปรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แค่ออกเกมหรือว่าออกจากแมตช์หรือว่าแค่ฆ่าตัวตาย rematch เอาก็ได้นะครับจะได้แบบ ง่ายๆเนาะ หัวเคาน์เตอร์เขานะครับ เกมนี้มันไม่รู้มันสนุกยังไงแต่ว่าแบบเห็นคนเขาเล่นเยอะเนาะก็จะลองแจกดูนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ผมแป๊บนะครับ แล้วผมอยากรู้ว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็นชื่อคนอื่นเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับไปแล้วนะครับผม จริงๆก็สคริปต์จะแจก2สคริปต์แต่ว่าอีกสคริปต์หนึ่งมันค่อนข้างจะกากนะก็เลยแบบแจกแค่สคริปต์เดียวแล้วกันเนาะนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ ใครอยากได้ก็ใต้คลิปเลยนะครับวิธีการ get key ก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะแจก key ล่าสุดไว้ด้วยนะตรงถ้าใครจะไปเอาสคริปต์ก็จะแจก key ล่าสุดไปด้วยนะ แต่ว่าถ้ามันรี key มาก็ไปเอาเองนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว โมคิลี่ปลอมป่ะวะไอ้เหี้ย เฮ้ยใครเนี่ยคนนี้คือใครนะครับ TW TW T นะครับ มาดูกันหน่อยซิ fake or real นะครับ fake or real อ๋อ fake จริงๆด้วยนะครับ โอเคไปแล้วครับทุกคนสวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย